ครับแล้วก็มาสู่ช่วงกองทุนกองใจกับพี่เต้นะครับ มาดูหัวข้อการกลับของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยส่งผลอย่างไรกับเงินดอลลาร์นะครับ
นะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เรียกว่าเปลี่ยนเป็นคุณนะคามาลาแฮร์ริส คะแนนนี่ตีตื้นขึ้นมานะ เรียกถ้าเกิดตามของแหล่งข่าวเนี่ยโพลบางโพลกลับมานำนะฮะส่วนทางของเว็บพนันเนี่ยต้องบอกว่าคะแนนแกตีตื้นขึ้นมานะครับอาจจะต้องใช้เวลาต้องบอกว่ายังประมาทไม่ได้นะแต่ตอนนี้คุณทรัมป์แกนำอยู่ค่อนข้างเยอะ นะครับในทางโพลฝั่งพนันนะทีนี้มาดูว่าทางทรัมป์กับคุณเจดีวันส์เนี่ยเขามีการกล่าวไว้ยังไงบ้างนะเรื่องตัวของ policy ของทรัมป์เนี่ย ทรัมป์เนี่ยแกบอกชัดเจนเลยว่าตอนนี้เนี่ย we have big currency problem คือตอนนี้เนี่ยการส่งออกของทางฝั่งสหรัฐเนี่ย ค่อนข้างเสียเปรียบแกบอกว่าเสียเปรียบคู่แข่ง เพราะว่าทางฝั่งของอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยเงินเยนอ่อนค่าลงเยอะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขามองว่าตอนนี้ดอลลาร์แข็งเกินไปเขาอยากให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง เพื่อทำให้ภาคธุรกิจของสหรัฐเนี่ยกลับมาแข่งขันในตลาดโลกได้นะฮะ ถามว่าตอนนี้เนี่ยเงินของอะไรนะ Japanese yen เป็นไงบ้างนะครับ ประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วกัน ลงไป 22.5 นะครับน่าจะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมช่วงนี้คนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะนะเงินเยนถูกมากตอนนี้เนี่ยกลับมา 23 ปลายๆประมาณ 23.6.7 แล้ว นะที่ดูเมื่อวาน นะทีนี้เรามาดูต่อนะฮะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าตัวของค่าเงินเยนเนี่ย กราฟทางฝั่งซ้ายมือนะมันจะแบบ มีช่วงหนึ่งที่อ่อนลงไปมากๆแล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังอ่อนอยู่แต่ว่าแนวโน้มอ่ะมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว แต่ถ้าหากเรามองที่ตัวของ US Dollar Index เนี่ย US Dollar Index เนี่ยช่วงปีที่ผ่านมาปีก่อนแข็งขึ้นมาเยอะแล้วแผ่วลงแต่ว่าแนวโน้มโดยรวมเนี่ยมันก็ยังเป็นเรียกค่อยๆแข็งค่าขึ้นแบบ sideway up อยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณทรัมป์แกก็มองว่าเฮ้ย อยากให้ US กลับมาเป็น number one เนี่ยการส่งออกอุตสาหกรรม industry จะเกิดขึ้นได้เนี่ย ดอลลาร์มันต้องอ่อน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้คุณทรัมป์ก็จะบอกว่าดอลลาร์ต้องอ่อน แต่แกก็บอกว่าเงินเฟ้อก็ต้องลงด้วย นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างขัดแย้งกันนะทีนี้ผมลืมพูดไปอีกประเด็นหนึ่งคือทางฝั่งจีน จีนเองเนี่ยก็พยายามทำให้เงินหยวนมันอ่อนเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่ทางฝั่งของ US มีการทำ trade war อะไรต่างๆเนี่ยขึ้นเป็นสินค้าจีนเนี่ยจีนก็ตอบโต้กลับด้วยการใช้ค่าเงิน นะกลายเป็นว่าพอเน็ตแล้วเนี่ยการส่งออกจาก China ไป US เนี่ย มันก็เลยยังเป็นเรียกว่ายังโดน China dominate อยู่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น policy ที่ชัดเจนว่าคุณทรัมป์เนี่ยแกไม่ยอมแล้วแกจะขึ้นภาษีจีนให้แบบ 60% เลยเอาให้แบบลดค่าเงินไงก็สู้ไม่ได้ นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าแต่ถ้าเขาทำอย่างนั้นน่ะ policy ของเขาอย่างอื่นเนี่ยมันจะกระทบค่าเงินยังไงบ้างนะ อันนี้ก็เป็นแต่ละอย่างที่เขาพูดมานะครับนโยบายแรกเนี่ย ขึ้นภาษีนำเข้าเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคดอลลาร์แข็งค่า แต่ในขณะเดียวกันราคาสินค้าภายในประเทศเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งสหรัฐเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าสินค้าค่อนข้างเยอะนะฮะโดยเฉพาะสินค้าราคาถูกจากจีน นโยบายดอกเบี้ย นะครับ คุณทรัมป์เนี่ยมองว่าโอเค ตอนเนี้ย policy ของเฟดมันเป็นดอกเบี้ยขาลงอยู่การลดดอกเบี้ยถามว่าลดดอกเบี้ยเกิดอะไรขึ้นโอเคดอลลาร์อ่อนค่า เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น นะครับ ในขณะที่การขยายงบประมาณการคลังนะก็จะทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น พอเอาหลายๆ policy ของทรัมป์กับเรียกว่าสิ่งที่เขาต้องการกับสิ่งที่เขาพูดเนี่ยหลายๆอย่างมารวมกันน่ะนโยบายมันผสมผสานมากเลยคุณไบร์ท กลายเป็นว่าเน็ตแล้วเนี่ย ดอลลาร์อาจจะทรงๆถึงแข็งค่าขึ้นนิดๆด้วยซ้ำ ถ้าทรัมป์ทำตามที่เขาพูดจริงนะ แต่ก็ยังว่านิสัยคุณทรัมป์แกเป็นคนที่ อะไรนะพูดอย่างอาทิตย์หน้าอาจจะพูดอีกอย่างก็ได้ นะครับถ้าเกิดดูจากนิสัยแกในสมัยก่อนที่แกเป็นตำแหน่งผู้นำนะ ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เนี่ยกองทุนอะไรที่เราแนะนำกันครับ นะโอเคเนี่ยมาดูตัวของโพลหน้าตะกี้ก็ได้นะฮะถามว่าผลสำรวจของตลาดเนี่ยมองทรัมป์ 2.0 เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็มองว่า US ดอลลาร์เนี่ยน่าจะแข็งค่าขึ้น นะ ทีนี้มาที่กองทุนแนะนำนะครับก็ถ้าหาก US ดอลลาร์เนี่ยมันทรงๆถึงแข็งค่าขึ้นเนี่ย เราก็มองว่าตัวกองทุนอย่างเช่นตัวของ TUS Fix เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะโดยเฉพาะเรามองว่าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยแบบช้าๆไม่ได้ลงแบบตุ้มๆๆโครมๆแบบ25 25 50อะไรแนวเนี้ยลงแบบ25เว้นวรรคแล้วคิดดูก่อนอีก25อะไรแนวเนี้ยเฟดค่อยๆลงเนี่ยเราจะมองว่า TUS Fix จะดีกว่าพวกกองตราสารหนี้ที่มี duration ยาวๆนะฮะ TUS Fix เนี่ยต้องบอกว่า duration สั้นมาก นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาตัวของดอกเบี้ยเวลาลงเนี่ยเขาจะรับผลกระทบไม่เยอะ นะ จะไม่ได้ประโยชน์ในส่วนนั้นแต่ว่าที่ performance กองนี้เนี่ยช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่อนข้างดีเนี่ยมาจากการที่เขาไม่ได้ hedging ตัวค่าเงินดังนั้นเวลาดอลลาร์แข็งค่า เขาจะได้ประโยชน์ตรงส่วนนี้นะฮะแล้วก็ตัวของ ต้นทุนการ hedging ที่ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างสูงเพราะส่วนต่างดอกเบี้ยของไทยกับสหรัฐเนี่ยต่างกันมาก นะฮะทำให้กองทุนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการ return ที่สูงระดับ 4-5% และรับความเสี่ยงค่าเงินได้
ครับ จริงๆ บางคนก็ใช้เป็น proxy ในการเทรดเงินสกุลดอลลาร์เลยแหละนะครับสำหรับกองประเภทแบบนี้ที่ไม่มีการ
ใช่
hedge จริงๆเขา hedging ตามดุลยพินิจแต่ว่าปัจจุบันมัน
อืม
0% นะครับก็ เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ เรียกว่าอาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับพี่วัดก็ไม่สบายนะครับพอดีต้องไปหาหมอ check up follow up นิดนึงนะครับยังไงก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเร็ววันหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่สบายนิดนึงด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวทางไบค์กับพี่เต้ลาไปก่อนเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าวันอังคารนะครับวันจันทร์เราหยุดเวลา 8:15 น.นะครับกับรายการ Tisco Talk to Trend in Morning นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ